มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไร เท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติ
จะเจ้าชายสู่
ต่างสุขสำราญ
ฟ้าทิ้งทุกสิ่ง
บัณฑิตกล่าวขาน
เข้าป่าดงี
ว่าเป็นสิ่งด
ทิ้งไฟแห่งเลยหลงบำเพ็ญทุกรกิ
วันนี้ เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
กายจนีปลูกลอยร่องรอยสุข
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
นา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทาง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข
พบ
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
วัฏฏะสง
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติ
ละอายและลืมหลง
ธรรมจารี
เป็นพินไม้
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
แต่สายพินที่
ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
จนมากไป
ธรรมกาโมภวังโหติ
สาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรม เป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เป็นวันโกน วันโกนใหญ่ ขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือนสี่ นะ เวลา ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แป๊บเดียวถึงวันโกนนะ แป๊บเดียวถึงวันพระ นะ เวลาผ่านไป ยังกะมีปีกบิน บินอย่างรวดเร็วเลย จริงๆมันก็ไม่มีปีก ไม่มีแข้ง ไม่มีขาอะไรหรอก แต่ว่ามันก็ ผ่านไปตามธรรมดาตามธรรมชาติของมัน มันเดินไม่หยุด มัน ก็เลยผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราจึงควรคำนึงถึง เวลาตลอดว่า เวลาแห่งชีวิตของฉัน ผ่านไปวันหนึ่งแล้ว บัดนี้ เราทำอะไรอยู่ บัดนี้เราทำอะไรอยู่นะ ให้นึกให้ระลึกถึงเช่นนี้ เพื่อที่จะตักเตือนตัวเอง ให้รีบทำ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของตัวเอง อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง การผลัดวันประกันพรุ่ง ทำให้เรา สูญเสียจากเป้าหมายที่เราจะ ไปให้ถึง เพราะว่า ถ้าเราผลัดวันประกันพรุ่งแล้วนี่ ใจเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่จะกระทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ ต่อตัวเองคือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย ใจเราก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเพราะอะไรก็เพราะว่า มันเป็นอนิจจังนะ บางครั้งบางทีมีความตั้งใจ อยากจะทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ พอถึงอีกวันหนึ่งก็เปลี่ยนใจแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว ไม่อยากทำ ดังนั้นเมื่อเราคิดอยากจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์คิดแล้วลงมือทำทันที ทำทันทีทันใด ความคิดของเรา ความคิดครั้งแรกนี่เรียกว่าเป็นความคิดที่สำคัญ แต่ต้องเป็นกุศลนะความคิดที่เป็นที่ประกอบด้วยกุศล คือความคิดประกอบด้วย จิตที่เป็นกุศลจิตที่ ถ้าจิตที่เป็นอกุศลมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรีบจัดการมันอย่าให้มันเกิดให้มีขึ้นในจิตใจเรา และอีกอย่างหนึ่ง เวลานี่มันเอาประโยชน์มาให้เรา มันเอาประโยชน์เอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาให้เราให้รีบเราเราให้รีบไขว่คว้าเอาประโยชน์เหล่านั้น อย่ารอ อย่ารอรี ให้รีบไขว่คว้าเอา เพราะว่าถ้าใครชักช้าอืดอาดยืดยาดก็จะไม่ทันการ ทำอะไรก็จะไม่ทันการ ยกตัวอย่างเช่น เราป่วยเราเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราไม่รีบรักษา ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นก็จะลุกลามไปเรื่อยๆ ทำให้สังขารร่างกายของเราเสื่อมโทรมไป อันนี้ทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจก็เช่นเดียวกัน ถ้า จิตใจเรา เกิดอกุศล อกุศลธรรมเกิดขึ้นเราไม่รีบจัดการเสีย มันก็จะฆ่าใจเราให้ตายให้ตายจาก กุศลจากคุณงามความดี อีกประการหนึ่งเกี่ยวกับวันเวลานี่ วันเวลามันผ่านไปมันเอากลับคืนมาไม่ได้ ไม่เหมือนกับสิ่งของต่างๆที่เราทำหล่นหายนะ เราทำหล่นหายเรากลับย้อนกลับไปหานี่เรายังมีโอกาสพบเจอได้แต่ว่าเวลานี่ย้อน กลับมาไม่ได้เหมือนเวลาชีวิต เหมือนวัยของเรานี่ วัยของเราเราอยากจะกลับไปเป็นคนหนุ่มคนสาวอย่างเก่า อยากจะหมุนย้อนกลับเหมือนเดิมนี่ไม่ได้แล้ว เราจะได้ยิน ผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายของเราพูดตลอดว่าเออถ้าฉัน ถ้าฉันยังหนุ่มยังแน่นนี่ฉันจะหาเงินให้มากกว่านี้นะถ้าฉันยังหนุ่มยังแน่นฉันจะตั้งใจศึกษาเราเรียนให้มากกว่านี้ให้เก่งกว่าแกซิอีก อ่าเราจะได้ยินพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพูดเช่นนั้น เมื่อเห็นลูกเห็นหลานทำอะไรไม่ได้ดังใจ นะ วันนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยฝนตกลงมาท่านทั้งหลายฝนตกลงมาแก๊กหนึ่ง นะฟ้าร้อง เรียกว่าร้องเสียงดังด้วยนะบึมบัมบึมบัมลงมาหลวงตาคิดว่าคงจะน้ำคงจะท่วมวัดแน่นอนแล้วล่ะ ก็ตกหนักพอสมควรก็ทำให้อากาศ บรรยากาศมันเย็นขึ้นนะสบายขึ้น ถ้าใครที่กำลังเปิดพัดลม เปิดพัดลมอยู่ปิดไม่ทันนี่ก็คงจะตื่นเช้าขึ้นมาคงจะคอแห้ง ไม่สบายนี่เรียกว่าเราประมาท ตอนหัวค่ำนี่อากาศมันร้อนเราก็เปิดพัดลมเต็มที่เลยผ้าผ่อนก็ไม่ได้ห่ม ก็จะไม่สบาย ดังนั้นทำอะไรให้ระมัดระวังอย่าได้ประมาทความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย นะความตายที่เราจะ เรียนรู้ ในคลิปนี้เนี่ย มีอยู่สองประการด้วยกัน ความตาย ความตายตายแปลว่าอะไรตายแปลว่าสามนะมาจากลักษณะสามอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความตาย ก่อนที่จะถึงความตายนั้นมันจะเกิดขึ้นก่อน เกิดขึ้นแล้วก็ดำรงอยู่แล้วก็ดับไปนี่ท่านเรียกว่าความตาย มันจะมีอยู่สามลักษณะด้วยกันประกอบกัน ถึงจะทำให้เกิดความตายขึ้นมา ความตาย คือการ สูญเสียการจากไปนะการจากไปโดยไม่สามารถที่จะกลับฟื้นคืนคืนขึ้นมาได้อีก มีอยู่สองประการด้วยกัน ความตายทางด้านร่างกายประการหนึ่ง ความตายทางด้านจิตใจประการหนึ่ง ความตายทางด้านร่างกายทุกคนจะต้องตายอยู่แล้ว เมื่อ เกิดขึ้นมานะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว นะมีชีวิตดำรงอยู่นะดังที่หลวงตากล่าวว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราเกิดขึ้นมาแล้ว เจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อาศัยอาหาร อาศัยปัจจัยสี่หล่อเลี้ยงชีวิตก็มีความเจริญเติบโตขึ้นมา เจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่า คือคนเราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นแหละจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นทางด้านร่างกายมันก็บั่นทอน บั่นทอนร่างกาย ให้ร่างกายชำรุดทรุดโทรมลงเรื่อยๆ หรือ แม้เราไม่เป็นโรคอะไรโรคที่คนเป็นประจำอยู่ทุกคนก็คือ โรคชรานะโรคชรา เรา อายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นหนึ่งปีความชราก็เพิ่มขึ้นหนึ่งปีความชำรุดทรุดโทรมความเสื่อมมันก็เกิดขึ้น เมื่อความเสื่อมความชราเกิดขึ้นแล้วนี่ อวัยวะส่วนต่างๆมันก็เริ่มเสื่อมเริ่มเสื่อมมันไปเป็นไปตามอำนาจเพิ่มเสื่อมเริ่มเสื่อมลง เสื่อมลงเรื่อยๆเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งมันก็ต้องแตกดับต้องแตกดับกันไปทุกคน เรียกว่าไม่มีใครหนีพ้นเลย เหมือนกับคำกลอนที่ท่านกล่าวไว้ว่าอันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายวายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงนะเรา นี่ความตายทางด้านร่างกายก็จะเกิดขึ้นกับเรา เมื่อเกิดขึ้นแล้วนี่ คนญาติพี่น้องก็ทำพิธีนะทำพิธีทางศาสนาแต่ละศาสนาที่ตัวเองนับถือแล้วก็เอาไปเผาเอาไปฝังนี่คือจบกันตายทางด้านร่างกายนี่ต้องเจอเจอกันทุกคน ไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่งนะ ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งเราต้องจากกันไปอยู่แล้วในความตายทางด้านร่างกาย ซึ่งความตายทางด้านร่างกายนี่ มันเกิดขึ้นกับทุกคน ไม่มีใครที่จะหนีพ้นไปได้ นะไม่มันอาจจะเกิดขึ้นช่วงไหนก็แล้วแต่แต่ว่าไม่สามารถกะเกณฑ์ได้แต่จะต้องเกิดขึ้นกับทุกคน เมื่อ ถึงเวลา พร้อมปัจจัยมันพร้อมร่างกายก็จะแตกดับนะเป็นเรื่องธรรมดา แต่คนเราก็จะ คิดถึงนะคิดถึงกันระลึกถึงกัน ระลึกถึงอะไรกันระลึกถึงคุณงามความดีกันโอ้ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านจากไปนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการแตกดับของสังขารร่างกาย เราก็ไม่ควรคิดอะไรให้มากเกินไปมันจะทำให้เราเกิดความเกิดความทุกข์นะคิดถึงคนที่เรารักเราก็จะมีความทุกข์ คิดถึงเราคนที่เราเกลียดเราก็จะมีความทุกข์เช่นเดียวกัน มีความทุกข์อย่างไรก็ดีใจนะ ดีใจดีใจก็เป็นทุกข์เหรอดีใจก็เป็นทุกข์ นะเพราะดีใจมากๆดีใจประกอบด้วยอกุศล นะเกิดความ ดีใจเกิดความอาฆาตพยาบาท ยิงพยองในจิตใจตัวเองขึ้นมาว่าเนี่ย ดีซะแล้วที่แกตายไปนะอะไรอย่างนี้นะเรียกว่าเป็นการสมน้ำหน้าซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ใจเราเนี่ยใจเราผิดปกติไป ความตายประเภทที่หนึ่งตายทางด้านร่างกายต้องตายกันทุกคนแตกสลายกันทุกคนตายอย่างที่สองก็คือตายทางด้านจิตใจ ตายยังไงตายตายทางด้านจิตใจ คือจิตใจของเรามันตกต่ำมันถูกกิเลสครอบงำ ถูกความชั่วครอบงำ ถูกอบายมุขครอบงำ ถูกกิเลสนี่แหละถูกน้ำคือกิเลสมันครอบงำ เมื่อครอบงำแล้วนี่มันทำตัวให้ ทำตัวให้ตกต่ำ คนใดคนที่มีจิตใจที่ตกต่ำก็เพราะอาศัยกิเลสนี่ กิเลสเข้ามาห่อหุ้มในจิตในใจ อย่างเช่นความโลภเข้ามาเกาะกลุ่มห่อหุ้มในจิตในใจเกิด ไปลักไปขโมยไปประทุษร้ายชีวิตผู้อื่น เกิดความโลภแล้วไปฆ่าคนอื่นเกิดความโลภขึ้นมาแล้วไปลักขโมยไปประพฤติทุจริต เอาทรัพย์สินเงินทองของคนอื่นเกิดความโลภขึ้นมาแล้วไปอยากได้ ลูกเมียของคนอื่นเกิดความโลภขึ้นมาแล้วไปประทุษร้ายผู้อื่นทางด้านวาจา เกิดความโลภขึ้นมาแล้วไปดื่มเหล้าเมายา ไปมั่วสุมกับอายอบายมุขนะความโลภมันทำให้เกิด เกิดเหตุได้หลายๆสิ่งหลายๆหลายๆอย่างเกิดความโลภขึ้นมาแล้วขี้เกียจนะไม่อยากทำการทำงาน นะไม่อยากทำการทำงานต่างๆเกิดความโลภขึ้นมาแล้วประมาทนะขาดสติขาดสัมปชัญญะขาดสติรู้ทันขาดสัมปชัญญะรู้เท่า นั่นแหละ คือตายแล้วคนประเภทอย่างนี้ คนที่ถูกกิเลสครอบงำคือเขาได้ตายทางด้านจิตใจ กิน เหล้าเมายาตลอดไม่สนใจที่จะพัฒนาชีวิตไม่สนใจที่จะ พัฒนาชีวิตของตัวเองให้มีความก้าวหน้าเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวง ในปัจจุบันนี้ ยาบ้ายิ่งมีจำนวนมากขึ้นหาง่ายขึ้นนะนั่นแหละคือคนกำลังตายจาก จิตใจเขาได้ตายไป เมื่อเขาไปเมื่อจิตใจเขาตายเขาก็ไปมั่วสุมกับสิ่งเสพติดไปมั่วสุมกับเหล้ากับยา คือคนนั้นตายไปแล้วจิตใจเขาได้ตายไปแล้ว หรือคนที่ขาดสติไม่ระมัดระวังขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถอย่างแรงเลยไม่ระมัดระวังไปชนไปเกิดอุบัติเหตุ ก็ถึงแก่ชีวิตนั่นก็เพราะว่าก่อนที่ร่างกายเขาจะแตกดับก่อนที่เขาจะตายทางด้านร่างกายเขาตายทางด้านจิตใจก่อน ไปประสบอุบัติเหตุขาดสติขาดสัมปชัญญะ ก็เลยประสบอุบัติเหตุนะ คนที่เขาฆ่ากันนะฆ่ากันทำลายกันอาฆาตพยาบาทกัน ก็เพราะนี่แหละก็เพราะว่าเขาได้ตายทางด้านจิตใจจิตใจเขาตาย อะไรตายตายจากอะไรตายจากคุณธรรมตายจากธรรมะ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนเราถ้าจิตใจตายจากธรรมะตายจากคุณธรรมแล้วเนี่ยตายจากคุณงามความดีแล้วเนี่ย ก็คือ เป็นอยู่อย่างตายแล้วเหมือนนั่นเอง อ่าเรียกว่านี่แหละคือตายตายก่อนที่จะแตกดับเสียอีกเป็นอยู่เหมือนคนตายนะ คนที่ไม่มีคุณธรรมในจิตในใจเนี่ย และเป็นยังไงทีนี้คนที่ไม่มีคุณธรรมในจิตในใจเขาก็จะไปทำอันตรายกับผู้อื่นนะคนที่ไม่มีคุณธรรมเนี่ยมัน ทำอันตรายกับผู้อื่นได้ทั้งนั้นเหมือนกับสุนัขบ้า สุนัขบ้านี่มันไม่สนใจ ไม่สนใจว่า อะไรเป็นอะไรเนี่ยเจอเจออะไรก็กัดดะไปหมดเลยเนี่ยจิตใจมันบ้าคลั่งแล้วเนี่ย บ้าคลั่งแล้วเนี่ยเจอสุนัขตัวนั้นก็กัดไปทั่วเจอคนก็กัดไปทั่วเนี่ยเพราะมันไม่มีคุณธรรมไม่มีอะไรความ รู้ที่จะยั้งคิดขึ้นมาได้ จิตใจของคนเราก็เช่นกันถ้าตายจากกุศลตายจากคุณงามความดีนี่เป็นคนบาปเป็นคนขาดสติเป็นคนจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงแล้วนี่ มันก็จะทำบาปทำอกุศลกรรมได้ต่างๆนานาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ก่อนที่เราจะตายทางด้านร่างกายนี่ นะคนเราจะตายทางด้านจิตใจก่อนนะตายทางด้านจิตใจใจขาดคุณธรรมใจขาดกุศลคุณงามความดีมันก็จะไปทำบาปทำกรรมต่างๆได้เมื่อทำบาปทำกรรมต่างๆได้ก็จะเป็นเหตุผลทำให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นทุกข์นี่เรียกว่าตกนรกแล้วตกนรกแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วเป็นเปรตแล้ว นะเพราะฉะนั้น คนบางคนนี่พ่อแม่บางคนนี่เสียอกเสียใจ เพราะอะไรเพราะลูกได้ตายไป อ่าเพราะลูกได้ตายไป ตายอะไรตายจากกุศลคุณงามความดีแล้วก็ไปทำสิ่งที่สิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์สิ่งที่ทำนำความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับตัวเอง นะ มีโยมคนหนึ่งนะเอาโยมเจอได้เจอเจอกันเอาโยม อ่าเป็นยังไงบ้างล่ะอยู่สุขสบายดีหรือเปล่า ลูกชายโยมน่ะเป็นยังไงบ้างอ่าลูกชายโยมที่เคยมาบวชด้วยเนี่ยกลับออกไปแล้วเขาเป็นยังไง เขาได้ตายไปแล้ว เอ้าตายยังไงก็ยังเห็นขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถแปดมาแปดไปอยู่ เขาได้ตายไปแล้วนะพูดคำเดียวว่าได้ตายไปแล้ว อ่ามาเข้าใจอีกทีหนึ่งก็คือ ลูกของคุณโยมท่านนี้ล่ะนะไม่เชื่อฟังพ่อแม่มีแต่ผลาญเงินพ่อแม่วันๆเอาแต่เที่ยวสนุกสนานไม่รู้จักพัฒนาชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรือง นะเรียกว่าผลาญทรัพย์สมบัติพ่อแม่ไปวันๆถึงจะได้บวชเรียนเขียนอ่านมาแต่ว่าการบวชนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเขาเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เอาธรรมะมาพัฒนาจิตพัฒนาใจ พ่อแม่ก็เลยเรียกว่าผิดหวังในชีวิตของลูกก็เลยบอกว่าลูกเนี่ยได้ได้ตายไปแล้ว นะคือตายทางด้านจิตใจเขาตายจากเขาตายจากคุณงามความดีเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย คนเราเนี่ย ตายทางด้านร่างกายนี่ต้องประสบพบเจอกับทุกคนเราไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้ตายอีกอย่างหนึ่งก็คือตายทางด้านจิตใจ เป็นอยู่เหมือนตายแล้วเพราะใจขาดกุศลขาดคุณงามความดีขาดธรรมะ คนเมานะเพราะขาดธรรมะกินเหล้าเมายาก็คือตายไปแล้ว คนที่ไปฆ่าคนอื่นไปลักขโมยสิ่งของคนอื่นไปประพฤติผิดในการประพฤติผิดครอบครัวของคนอื่นประพฤติล่วงละเมิดคนอื่นทางด้านวาจามีแต่คนตายทั้งนั้นเลยตายทางด้านจิตใจ เพราะจิตใจขาดธรรมะขาดกุศลขาดคุณงามความดี คนขี้เกียจไม่ทำงานทำการก็คือ เป็นคนตายเหมือนกันเป็นอยู่เหมือนคนตายแล้วเพราะฉะนั้น เรามาสำรวจตัวเราเองว่า เราเป็นเราตายหรือยังนะเราตายหรือยัง ตายก็คือความถ้าความดียังมีอยู่ในจิตในใจเราอยู่เราทำอะไรเรามีสติรู้ทันรู้เท่าอยู่ตลอดเรียกว่าเรายังเราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเป็นผู้เป็น ไม่ได้เป็นผู้ตายถ้าเผลอสติขาดสติเมื่อไหร่ เราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเป็นผู้ตาย เมื่อเราเป็นผู้ตายอยู่ตลอดก็ชื่อว่าเป็นผู้ประมาท ผู้ประมาท ก็ถือว่าเป็นผู้ตายแล้ว ถึงมีชีวิตอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ตายแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาสำรวจชีวิตของเราแล้วก็พัฒนาชีวิตของเรา ให้เป็นอยู่อย่างผู้ไม่ตายอย่างเป็นผู้ไม่ประมาทดังนี้ชีวิตของเราก็จะมีคุณค่า มีคุณค่าสมกับที่เกิดมาเป็นมนุษย์ขอให้ทุกท่านทั้งหลายจงเป็นอยู่ด้วยความเป็นผู้ไม่ตายเป็นผู้ไม่ประมาทธรรมะสวัสดีเจริญพร